ภาษามือผลไม้กันนะคะ นี่ผลไม้ทำแบบนี้ค่ะ อันนี้ นี่ค่ะ ภาษามือว่าทุเรียน ทุเรียนทำแบบนี้ค่ะ ทุเรียน ทุเรียน นี่แอปเปิ้ลค่ะ ภาษามือว่าแอปเปิ้ล นี่นะคะ ส้ม ภาษามือ ส้ม นี่ค่ะ กล้วยนะคะ ภาษามือกล้วยทำแบบนี้ คือมันปอกกล้วยอะค่ะ ก็เลยเป็นท่าปอกกล้วย แล้วก็นี่อันนี้เดี๋ยวจิ๋วดี สับปะรดนะคะ สับปะรดภาษามือว่า สับปะรดแบบนี้ค่ะ ฝรั่งค่ะ ภาษามือว่าฝรั่ง เหมือนเฉาะฝรั่งอะค่ะ หั่นฝรั่ง ฝรั่ง <laughs> นี่แตงโมนะคะ ทำเป็นลูกกลมๆ แล้วก็ดีดนิ้วค่ะ แตงโม นี่มะม่วงนะคะ ลูกใหญ่มากเลย ภาษามือว่ามะม่วง เหมือนปอกมะม่วงอะค่ะ มะม่วง เงาะนะคะ เงาะทำแบบนี้ค่ะ เหมือนมันเป็นขนๆนะคะ เขาก็เลยกลมๆ มือกลมๆ แล้วก็เงาะ นี่ อันนี้นะคะ ลำไย ลูกกลมๆ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ ก็เลยเป็นลำไย เพื่อนๆชอบผลไม้อะไรกันบ้างคะ คอมเมนต์บอกได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คุยกันภาษามือ